พริกขี้หนูยายทุบเอาค่ะ สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ มาดูเมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ยายจะคั่วไก่ค่ะ ไก่หลงดงค่ะ นี่ก็จะเป็นพริกแกงนะคะ จะตำพริกแห้งค่ะ ใส่หอมกระเทียมค่ะ ตะไคร้นะคะ กะปิ ก็จะมีใบกะเพรานะคะ ข่าซอยค่ะ ตะไคร้ซอยนะคะ ซอยเฉลียงนะคะ ใบมะกรูด เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ไก่หลงดงค่ะ ได้เปิดเตาแล้วนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกแกงนะคะ คั่วไก่กับพริกแกงให้สุกให้หอมก่อนนะคะ
ยายเติมน้ำนะคะ ใส่น้ำเปล่าไปประมาณแก้วหนึ่งค่ะ รอให้เขาเดือดนะคะ
เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ เพิ่มความอร่อยด้วยผงนัวครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายสักครึ่งช้อนชานะคะ น้ำปลาค่ะ คั่วต่อไปอีกนะคะ ใส่ข่าค่ะ ข่าซอยนะคะ ตะไคร้ซอยค่ะ ใบมะกรูดค่ะ คั่วไปอีกหน่อยนะคะ ใส่ใบกะเพราค่ะ คั่วต่ออีกนะคะ เพื่อให้กะเพราเราสุกด้วยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ หอมกะเพรามากๆเลย วันนี้ยายใช้ไก่ตัวหนึ่งนะคะ แค่นี้ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ปิดเตาตักเสิร์ฟเลยค่ะ ข้าวยายก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูไก่หลงดงค่ะ ทำกินง่ายๆเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ